เออเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแบบการตั้งใจจดจ่อกับอะไรสักอย่างเนี่ย หรือว่าพยายามจะเลิกนิสัยนิสัยที่ไม่ดีบางอย่างมันยากจังเลยครับ อย่างในคลิปต้นทางเขาเล่าว่า แค่ลองนั่งสมาธิดูลมหายใจเฉยๆนะครับ เผลอแป๊บเดียวหลับหรือไม่ก็เหงื่อแตกพลั่กเลย อืมทำไมสมองเรามันชอบวอกแวกง่ายอย่างนี้นะ ที่เป็นแบบนี้เออส่วนหนึ่งก็เพราะเรากำลังสู้กับกลไกการเรียนรู้ที่มันมันพื้นฐานมากๆ แล้วก็ทรงพลังมากๆ ในตัวเราเองเลยครับ เขาเรียกว่าการเรียนรู้จากรางวัลนะครับ มันทำงานง่าย ๆ เป็นวงจรเลย คือมีอะไรมากระตุ้น
อือหือ
แล้วเราก็ทำพฤติกรรมตอบสนองไป แล้วเราก็ได้รางวัล
ใช่ค่ะ ใช่เลย กลไกเนี้ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานของการเอาตัวรอดเลยนะคะ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ ก็ได้ค่ะ คือสมองเราถูกสร้างมาให้หาอาหาร พอเราเห็นอาหาร เออ อาหารน่ากินกิน อันนี้คือตัวกระตุ้น
ครับ
สมองก็จะสั่ง เอ้ากินสิ นี่คือพฤติกรรม พอกินเข้าไปปุ๊บได้พลังงานรู้สึกดี โดยเฉพาะถ้าแบบหวานหวานมันๆนะคะ นี่แหละรางวัล สมองก็จะจำเลยค่ะว่า โหทำแบบนี้ดีจัง คราวหน้าเจออีกก็ทำซ้ำ
อ๋อ มันฝังหัวไปเลย
ใช่ค่ะ ทีนี้ความฉลาดของสมองเนี่ย มันก็เอาหลักการเดียวกันนี่แหละค่ะ ไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ที่ซับซ้อนขึ้น อย่างเช่นพอเรารู้สึกแย่ ๆ เนาะเครียด เบื่อ ตัวกระตุ้นมาละ ก็อาจจะลองไปกินช็อกโกแลต หรือหยิบมือถือขึ้นมาไถๆดู พฤติกรรม แล้วมันก็รู้สึกดีขึ้นแวบหนึ่งอ่า อันนี้ก็เป็นรางวัล
อือหือจริงด้วยครับ
หรืออย่างตอนเป็นวัยรุ่นนี้ อยากเข้ากลุ่มเพื่อน เห็นเพื่อนสูบบุหรี่ เอ๊ะ ดูเท่จัง ตัวกระตุ้น ก็เลยลองสูบตามบ้าง พฤติกรรม แล้วก็รู้สึกว่า เออ ได้รับการยอมรับ รู้สึกเท่ตามเพื่อน รางวัล พอนานๆเข้า ไอ้วงจรเนี้ยมันก็จะฝังแน่นเลยค่ะ พอเจอตัวกระตุ้นเดิมๆอีก อย่างความเครียดหรือความเบื่อ
ครับ
เราก็จะทำพฤติกรรมเดิมซ้ำๆๆโดยอัตโนมัติเลย จนมันกลายเป็นนิสัยไปเลยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนเราติดกับดักกลไกของตัวเองเลยนะครับเนี่ย
อืม ก็ ก็อาจจะมองแบบนั้นได้ค่ะ
แต่แต่ก็มีแนวทางที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ที่เขาเสนอมาคือไม่ได้ใช้การบังคับหักดิบอะไรแบบนั้น แต่การใช้ความสงสัยใคร่รู้หรือ curiosity ซึ่งจริง ๆ มันก็เป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วนะฮะ เอามาลองทำความเข้าใจประสบการณ์ตรงหน้า ณเวลานั้นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก มีงานศึกษาเรื่องช่วยเลิกบุหรี่ ที่เขาเปลี่ยนวิธีเลยนะคะ คือแทนที่จะบอกผู้เข้าร่วมว่าต้องบังคับตัวเองห้ามสูบนะ หรือให้คิดแต่เรื่องโทษของมันอย่างเดียว เขากลับแนะนำให้ลองใช้ เอ่อความสงสัยใคร่รู้เนี่ยแหละค่ะ สังเกตตัวเองดู ว่าตอนที่กำลังอยากมาก ๆ หรือตอนที่กำลังจุดบุหรี่สูบเข้าไปจริง ๆ เนี่ย มันมันรู้สึกยังไงกันแน่ ในร่างกายในใจเรา
แล้วผลเป็นไงครับ น่าสนใจมาก
ผลนี่แบบว่าน่าทึ่งเลยค่ะ
ครับ
มีผู้เข้าร่วมคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า พอลองตั้งใจสังเกตจริง ๆ จัง ๆ ตอนกำลังสูบเนี่ย เขาพบว่าเฮ้ย บุหรี่นี่มันกลิ่นเหมือนเนยแข็งเหม็นๆน่ะ รสชาติก็แบบสารเคมีชัดๆ แย่ อะไรประมาณนี้เลยค่ะ
โอ้โห
การที่ได้ตระหนักรู้ถึงรสชาติ กลิ่น ความรู้สึกจริง ๆ ในร่างกายณตอนนั้นเลยนะคะ มันเหมือนไปทำลาย
ทำลายมนต์สะกด
ใช่ใช่ค่ะทำลายมนต์สะกดหรือความเชื่อ ความคาดหวังผิดๆเกี่ยวกับความสุขจากการสูบไปเลย คือจากเดิมที่แค่รู้ในหัวว่ามันไม่ดีมันอันตราย
ครับ
กลายเป็นปัญญารู้แจ้งขึ้นมาเลย คือความเข้าใจที่มาจากข้างในจากประสบการณ์ตรงๆเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่ความรู้ แต่เป็นความรู้สึกจริง ๆ ที่ได้สัมผัส
ใช่ค่ะ แล้วการใช้ความสงสัยใคร่รู้แบบนี้มันก็เหมือนเป็นการให้รางวัลอีกแบบนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของคนเราเนี่ย การได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ การเข้าใจอะไรกระจ่างขึ้นมันมันให้ความรู้สึกดีในตัวมันเองอยู่แล้ว
อ่า จริงครับ รู้สึกดีเวลาเข้าใจอะไรมากขึ้น
ค่ะกันรางวัลตามธรรมชาติเลย พอเราใช้ความสงสัยใคร่รู้เนี่ยเข้าไปสังเกตความอยาก เช่น ความรู้สึกตึงๆในอก ความกระสับกระส่าย หรือความรู้สึกเบื่อๆที่ทำให้อยากเช็คมือถือตลอดเวลา แทนที่เราจะโดนมันลากไปทำตามพฤติกรรมเดิมๆนะคะ เรากลับอ๋อ เห็นมัน เห็นว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกทางกาย หรือเป็นแค่ความคิดที่มันแวบเข้ามา แล้วเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
อืม เหมือนเราถอยออกมาดูมันได้
ใช่ค่ะ เราไม่ได้ถูกมันครอบงำ แค่รับรู้มันเฉยๆ มันก็จัดการง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
แต่ว่าการแค่สงสัยใคร่รู้เนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ตอนที่ความอยากมันถาโถมเข้ามาจริง ๆ แบบแรงๆเลยเนี่ย มันจะทำได้ง่าย ๆ เลยเหรอครับ หรือว่ามันต้องอาศัยอย่างอื่นด้วย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่ามันต้องอาศัยการฝึกฝนนะคะ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วจะได้เลย แต่หัวใจสำคัญของมันคือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ จากเดิมที่เราพยายามต่อสู้ผลักไสความอยาก
ครับ
เปลี่ยนเป็นการเข้าไปสำรวจมันด้วยใจที่เป็นกลาง ด้วยความสงสัยใคร่รู้ ซึ่งการฝึกมองแบบนี้นะคะ มันส่งผลต่อการทำงานของสมองโดยตรงเลย มีงานวิจัยชี้ว่าสมองส่วนที่เรียกว่าเอ่อ posterior cingulate cortex
ครับ ชื่อยากจัง
ค่ะ <laughs> มันอยู่ในเครือข่ายที่เรียกว่า default mode network นะคะ ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยมันมักจะทำงานหนักมาก เวลาเราใจลอย คิดฟุ้งซ่าน หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเดิม
อ๋อ ตัวที่ทำให้เราคิดวนไปวนมา
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตัวที่ทำให้เราติดอยู่ในความคิดความอยากเก่าๆ นั่นแหละค่ะ สมองส่วนเนี้ยมันจะทำงานน้อยลง เมื่อเราสามารถใช้สติแล้วก็ความสงสัยใคร่รู้เนี่ยก้าวถอยออกมาเหมือนเป็นผู้สังเกตการณ์ได้นะคะ
โอ้โห สุดยอดเลย แสดงว่าการฝึกมองด้วยความสงสัยใคร่รู้ มันเหมือนไปช่วยลดพลัง ลดการทำงานของส่วนสมองที่ทำให้เราจมอยู่กับความคิดความอยากเดิมๆ พอเราเห็นความจริงของประสบการณ์นั้นชัดขึ้น อย่างรสชาติแย่ๆของบุหรี่ หรือความรู้สึกเบื่อที่จริง ๆ เออ มันก็แค่รู้สึกน่ารำคาญนิดหน่อย ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ความน่าดึงดูดใจของพฤติกรรมเดิมๆ มันก็ลดลงไปเองเลย โดยที่ไม่ต้องใช้กำลังใจฝืนหักห้ามอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ
หลักการนี้ก็น่าจะเอาไปปรับใช้ได้กับนิสัยอื่น ๆ ได้เยอะเลยนะครับ ทั้งเรื่องกินจุบจิบตอนเครียด การอดไม่ได้ที่จะตอบข้อความตอนขับรถ หรือการติดโซเชียลมีเดีย
ใช่เลยค่ะ ใช้ได้หมดเลย
ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าคิดต่อนะครับว่า เออ ถ้าการใช้ความสงสัยใคร่รู้อย่างมีสตินี่ มันช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็ค่อยๆคคลายจากนิสัยที่ไม่ดีได้ แล้วถ้าถ้าเราลองเอาความสงสัยใคร่รู้อันเดียวกันเนี้ยไปใช้สำรวจนิสัยที่ดีบ้างล่ะครับ หรือกิจกรรมที่เราชอบอยู่แล้ว อยากทำบ่อยๆ เช่น ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือใช้เวลาดีๆ กับครอบครัว
อืม น่าสนใจนะคะ
ถ้าเราลองสังเกตให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่าทำไมทำไมเราถึงรู้สึกดีจริง ๆ กับสิ่งเหล่านั้น อะไรคือความสุขเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ซ่อนอยู่ตอนทำมันจะช่วยเสริมให้เราอยากทำสิ่งดี ๆ เหล่านั้นมากขึ้นทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น เหมือนที่เราเคยติดนิสัยแย่ ๆ ได้หรือเปล่าครับ อันนี้น่าคิดมาก ๆ เลย